วันนี้ CombatWarriors มีการอัปเดตในรอบหลายปีที่ผ่านมา ฉะนั้นวันนี้มีจะอัปเดตอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าเป็นไงเป็นไง ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้อง
อ่าเอาเอา
ต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ไหนไหน
วันนี้ <laughs>
ก็โอเคครับผมใน CombatWarriors มีอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมนะสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมีอัปเดตอะไรบ้างนะ ก็อันดับแรกเลยในเรื่องของอาวุธนะครับ เราสามารถดูได้ที่อาวุธได้เลยนะ ตอนแรกอะอาวุธที่เราเต็มมากที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ Dragon Slayer ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดอะก็คือผู้สังหารมังกรนะครับ ก็คือดาบอันนี้เลยหรือเรียกสั้นๆว่า ดี เอส นะครับ แต่ตอนนี้มีดาบใหม่มาก็คือ <laughs> ดาบโยรุนะครับผมหรือว่าดาบของมีฮอคนั่นเองนะ อย่างเท่ถามว่าผมมีไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมอาจจะยังไม่ได้เอามาใช้รีวิวนะ ก็มีดาบมีฮอคเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องส่วนของโล่ด้วยนะครับผมก็จะมีโล่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ เป็นราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็จะมี skill มาด้วยนะครับ นี่มีแถบ skill มาด้วยด้านขวานะครับ skill ของแต่ละอาวุธนะอย่างเช่นของโล่ก็จะมี skill อันนี้ของโยรุก็จะมีทั้งสี่ skill เลยแล้วก็ต้องใช้เงินในการซื้อแยกออกมานะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องส่วนของอาวุธที่ตีค่อนข้างที่จะไวก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่าคุซาริกามะนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอาวุธของเรื่องอะไรนะเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะโกงนะอาวุธชิ้นนี้เพราะ damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วตี ศูนย์จุดห้าสอง นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะมีแค่อาวุธชิ้นนี้นะในส่วนต่อไปก็จะมีเรื่องของดาบของโซโลปะนี่เป็นสองดาบอยู่นะครับผม Dual Katana นะครับผมดาบชิ้นนี้ ห้าพัน กว่าเองอะแต่ผมซื้อไม่ได้เพราะว่ามันขั้นยังไม่ถึงนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ triple katana นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ นะดาบชิ้นนี้เป็นดาบของโซโลแน่นอนครับผมดูดิลักษณะของมันเป็นเหมือนของโซโลเลยอะสามดาบนะครับผมถ้าค่าปากนี่ใช่เลยอะราคาอยู่ที่หมื่นกว่าแต่ว่ากว่าจะปลดมันได้คือต้องไล่ปลดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับในส่วนของต่อไปอาวุธเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเรื่องของอาวุธเสริมนะครับผมอาวุธเสริมเนี่ยที่มีเพิ่มเข้ามานี่เลยครับเต็มเลยครับเป็นพวก Impact Grenade Claymore ก็มีนะ เอ้ยผมว่าผมจะลอง Claymore อยู่นะครับผม Damage อันนี้เป็นเท่าอ่ะเป็นคล้ายๆกับยาปลานะครับผมเขาบอกว่าจะเป็น Effect Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะประมาณสิบหกนะราคา หกพันสองร้อยสี่สิบ นะครับเป็นยาที่แบบปลานะครับผมอันนี้เป็น Poison นะครับ Poison ก็คือเป็นพิษนะถ้าปลาแล้วเหมือนจะติดพิษนะครับผมเป็นอะไรอะ Poison ถ้าโดนปุ๊บมันมี damage ถึงห้าสิบนะครับเอฟเฟกของมันจะเป็นสิบห้านะก็ประมาณนี้นะผมยาของ Poison น่าจะเป็นเป็นยาปลานะครับในส่วนของต่อไปในเรื่องของฝ่ายสนับสนุนนะครับมีมี med kit เป็นกล่องแล้วตอนแรกเราจะมีแค่ผ้าพันแผลนะครับผมผ้าพันแผลมันจะอยู่ที่พันกว่าไงตอนแรกตอนนี้มีมาแล้วเป็น med kit นะครับมีขายแล้วนะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับผม heal แปดสิบแล้วนะอันนี้ในเรื่องส่วนต่อไปก็เป็น heal poison เหมือนกันอันนี้ก็เป็นยาปลาเป็นยา heal นะครับ heal ยี่สิบห้านะครับผม flashbang ที่เพิ่มเข้ามาน่าจะปาแล้วติดแฟลชนะครับผมอันนี้ปาแล้วแบบหน้าตาแบบขาวจั๊วนึกว่าทาแป้งโยคีต่อไปก็เป็น flash bomb อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแฟลชระเบิดนะครับผมอันนี้ต่อไปก็เป็น stamina นะครับผมเป็นยาปลาที่แบบเพิ่ม stamina สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เมื่อ stamina เราหมดอะไรอย่างงี้มั้งผมว่าปลาปุ๊บมันน่าจะเพิ่ม stamina โดยไวนะครับเป็นเป็น slow Slow ก็น่าจะเป็นชื่อตามตรงเลยก็คือปาแล้วก็คือติดสถานะช้านะครับผมสำหรับเรื่องของ Poison นะครับหรือว่าฝ่ายสนับสนุนก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องส่วนของธนูก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมธนูก็ยังมีเหมือนเดิมนะสามอย่างเนาะโอเคในเรื่องส่วนของอาวุธก็หมดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ Battle Pass ที่เพิ่มเข้ามานะ Battle Pass เนี่ยนี่เลยมีมาแล้วนะครับก็สามารถซื้อกันได้นะผมในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับถามว่าผมซื้อไหมผมซื้อแน่นอนครับผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมในแบบนี้ อันสุดท้ายเนี่ยที่จะได้มาก็จะเป็นเรื่องของเอ่อชุดฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับอันนี้โอเคในเรื่องส่วนของ Battle Pass ผ่านไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มอ่าการสุ่มนี่ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับอยู่ในร้านค้านะมันจะเป็นการสุ่มที่เพิ่มเข้ามาเป็นพวกชุดหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับจะอยู่ในส่วนของเอ่อตรงนี้เลยนะครับผมนะอ่าจะมีหลายกล่องเลยที่เพิ่มเข้ามาจะมีกล่องคริสต์มาสนะครับ กล่องเมทาติบินะครับผมแล้วก็กล่อง bundle นะครับผมแล้วก็มีกล่อง emo ที่เพิ่มเข้ามา emoticon emote ด้วยนะครับกล่องอื่นๆอะไรเนี่ยเยอะๆแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับผมนะสิ่งที่ผมแนะนำว่าตอนนี้ที่ควรจะสุ่มเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นช่วงของคริสต์มาสก่อนนะครับเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยผมมองว่ามันจะหมดในช่วงคริสต์มาสอะถ้าผ่านคริสต์มาสไปแล้วน่าจะไม่มีกลับมาแล้วนะครับผมนะสามารถดูได้นะว่าของข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะมีอ่าเทคของเรานะครับผมมีเฮดเทคมีชุดคริสต์มาสด้วยนะครับนี่ชุดนี้เลย นะครับถ้าแบบว่าเออแล้วยังฟาร์มทันหรืออะไรพวกเนี้ยก็ไปในส่วนของ bundle ได้นะ bundle เนี่ยมีชุดของ Berserk ด้วยนะครับผมไม่รู้มันเป็นชุดเดียวที่เขาเอามาขายตอนก่อนๆหรือเปล่านะแต่ตอนนี้มีให้สุ่มแล้วนะครับต่อไปเป็นของมาติติก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบพวกชุดด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์หรือไม่ก็โลโก้บนหัวเนี่ยแหละไอ้ที่มันขึ้นอ่ะเออคล้ายๆกับโลโก้แบบ emote อะไรเงี้ยแต่ว่าผมมาเสียดายมาก emote ผมอ่ะผมซื้อไว้แล้วเว้ยแต่ตอนนี้เหมือนจะโดนลบออกไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ emote ผมหายหมดเลยเหมือนเขาจะรีออกไปแล้วนะครับเหมือนให้เราต้องมาสุ่มแทนนะครับตอนนี้ถามว่าเสียดายไหมก็ใช้มาเหมือนมีก่อนได้ใช้ก่อนแหละเอาจริงนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมในเรื่องของ map ก็มีเพิ่มเข้ามาสอง map นะครับผมก็จะมี map ของ Stadium นะครับผมหนึ่ง map แล้วก็เป็นแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับผมในเรื่องส่วนของ map เราผ่านไปแล้วนะแต่ก็เป็นเรื่องส่วนของการปีนป่ายนะครับผมตอนแรกนะผมการที่เรากระโดดเกาะอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่สามารถขยับได้เลยนะครับผมเราต้องกระโดดขึ้นอย่างเดียวนะแต่ตอนนี้มันอัปเดตให้เราสามารถขยับซ้ายขวาได้แล้วนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะ อ่ามันก็จะได้เพิ่มลูกเล่นมากขึ้นนะครับก็หลังจากผมรีวิวอะไรไปคร่าวๆแล้วนะครับผมก็จะมีอัปเดตใหญ่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของบอสนะเรื่องของบอสเนี่ยเห็นเขาบอกว่าตีแล้วมันจะ drop กล่องด้วยนะครับผมนะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยเราสามารถไปที่รายการเซิร์ฟเวอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะตรงนี้เลยแล้วก็ไปเลือกที่ boss fight นะครับผมตรงนี้นะครับนี่มันก็จะมีคนเล่นอยู่นะครับผมประมาณร้อยกว่าคนแล้วก็สามารถเข้าไปร่วมจอยกันได้นะแต่ผมว่าถ้าใครคอมไม่แรงก็ระวังนิดนึงนะครับผมในเรื่องของการตีบอสนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของห้องบอสแล้วนะครับผมตอนนี้บอสเลือดเหลืออยู่ประมาณ โอ้โหเหลืองๆเลยตอนนี้บอสแปลงร่างแล้วทุกคนกำลังรุมบอสกันอยู่ บางคนก็เล่นสายธนูยิงตอดบอสไปนะ อือ โอ้ skill ระวังระวัง ระวังระวังตรงรัศมีมันนะครับผมแล้วผมจะราดน้ำมันไปหาบอสนะ โอ้โห อุ้ย body อย่างกับเก้าหางเลยดูดิโอ้ยปิว เอฟเฟกต์อย่างอลังการโอ้โห บอสมันจะโหดไปไหน เราไม่เราถ้าเราเป็นสายว่ายิงระยะไกลผมก็ว่าเล่นธนูดีกว่านะไม่ต้องไปเป็นระยะประชิดก็ได้เอาจริงระยะไกลก็ดี เออ ระยะไกลก็ดีโดนเอฟเฟกต์แบบตึงๆดีเอฟเฟกต์บอสอ่ะโหโอ้โห นี่ขนาดผมย้ายมาห้องแบบเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคนแล้วนะ บอสก็ยังโหดอยู่ดีว่ะ โห บอสตายแล้วบอสตายแล้ว บอสเริ่มหมดแล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อน โอ้โห ไล่พ่ายแบบตึงๆ อ๋อเขามี trick คือปาระเบิดไปก่อนเหรอคือปาระเบิดเรียกบอสเหรอเดี๋ยวผมขอดูวิธีการของเขาก่อนนะผมก็ไม่เคยนะครับผม ไม่ได้เรียกบอสแล้วมันปาระเบิดดักบอสด้วยว่ะ โอ้ my god วู้ฮู้ บอสโหดมาก แล้วก็ราดน้ำมันไปก่อน หนึ่ง step บอสมันจะได้เลือกค่อยๆลด อุ้ยโอ้โห บอสแม่งโดดตุบตับตุบตับเลยว่ะอืมอืม ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไป ทุกคนต่างกันลุมบอสอะดิ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาวุธตีไวนะ แล้วก็ Slayer ก็ใช้ได้นะครับผม ผมอยากได้คิดเยอะๆไง โอ้ my god โอ้โหโอ้โห บอสแปลงร่างแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้ my god โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการจัดจัดโดนกันแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยดิ จังหวะนี้บอสน่าจะโหดแล้วแหละเอาจริง บอสแปลงร่างแล้วบอสจะต้องโหด เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง My God โอ้โห ตายดิ ผมมองว่าผม น่าจะสู้บอสยากมากเลยครับ กว่าจะเข้าถึงตัวบอสเนี่ยยากมากเลย ดูดิ ปั๊บปั๊บระเบิดปั๊บปั๊บระเบิดแล้วอะ เลือดบอสเหลืออยู่แค่หมื่นสี่ทุกคนช่วยกันช่วยแล้วบอสจะตายแล้ว มองแทบไม่เห็นเลยอะโอ้ ดุบหนับอร่อยห่อเลยจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห ปิวแบบตึงๆอ่ะ ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนมาใช้ธนูนะรู้สึกว่าไม่ไหวครับผมบอสมันไกลไป เข้าไม่ถึงตัวบอสเลยอะเข้าไม่ถึงตัวบอสก็ยิงจากระยะไกลก็ได้ปะ <laughs> นี่ขนาดยิงจากระยะไกลก็ยังโดนไอ้นี่เลยอุกกาบาตของมันอะ ทุกคนแม่งพยายามช่วยกันอยู่อะจริง โอ้โห ใครบอกบอสไม่ยากนะผมพูดเลยไม่จริงนะครับผม ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งอุกกาบาตที่มันลงมาตรงบอสอะใครจะไปยิงมันอะ เต็มเต็มเลยดิยิงจากตรงนี้ก็ได้ อือ บอสให้เรายิงฟรีแล้วก็ยิงไปก่อนแล้วกัน ไป สแปมมันนี่แหละง่ายสุดละไม่ต้องเข้าไปเข้าใกล้บอสด้วยเหมือนยิ่งพยายามเราจะยิ่งโดนไอ้อุกกาบาตที่อยู่ใกล้ๆบอสอะใส่เราอะดิ จบกันเถอะบอส จี จี ดับเบิลยู พี ยี่ปี โอเคนี่คือสกอร์ที่เราทำได้นะสกอร์เราเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดหกสี่ เราจะได้เงินนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ พี พันกว่านะครับ แล้วก็แต้มของเอ่อแต้มฟ้านะสิบหกแล้วก็จะเป็นเรื่องของ บี เอ็กซ์ พี ก็คือ Battle Pass นะครับหกร้อยห้าสิบห้านะนี่คือรางวัลที่เราได้นะครับผมแต่ถ้าหากทำ damage เพิ่มกว่า สามพัน นะครับผมเหมือนจะ drop กล่องนะครับแต่ถ้าทำน้อยกว่าก็คือจะได้แต้มแค่ reward แค่นั้นเองนะครับผมนะก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะในการอัปเดตเห็นที่เพิ่มเข้ามาด้วยจะเป็นเรื่องของเอ่อขีปนาวุธหรือนิวเคลียร์หรือภัยพิบัตินะครับนี่มีจะเพิ่มเข้ามาด้วยนะจะเป็นของตัวนี้นะครับผมเป็นตัวหลุมดำนะครับอันนี้ผมลองโดนแล้วคือแบบแม่งพังเลยเว้ยพังแบบพังกระจุยแล้วแบบว่าหากใครที่ต้องการที่จะแบบว่าเอ้ยไม่ชอบแบบนี้ว่ะ ใช้หลุมดำเลย ไม่เกิน สามถึงสี่ นาทีคือจบแน่นอนครับแบบนั้นเปลี่ยนแบบแน่นอน <laughs> แบบมันพังไงเล่นไม่ได้นะครับผมสำหรับหลุมดำนะ เฮ้ย ไม่มาแล้วเหรอโอ้โหเรียบร้อย ใครเห็นก็ว่าตายแม่ง <laughs> มาอีกแล้วใครเห็นก็ว่าตายอยู่ดีไป โอ้ เละ และนอกจากหลุมดำแล้วนะก็จะมีเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับผมมีเพิ่มเข้ามาด้วยนะเป็นสำหรับ อาร์ พี จี แล้วก็ปืนทอมมี่นะครับสองอันนี้นะเหมือนสองอันนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับผมสรุปในตอนนั้นเราซื้อมาแล้วแล้วเราตายนะเหมือนไอ้พวกนี้มันจะหายไปเลยนะครับผมนะมันไม่ได้อยู่ถาวรนะครับสำหรับปืนแล้วก็ อาร์ พี จี นะโอเคครับผมแล้วก็ในการอัปเดตที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมหากอะไรที่ผมผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับผมในเรื่องของแบบของ CombatWarriors นั่นเองนะครับผมในการอัปเดตครั้งนี้นะ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีช่อง TikTok แล้วนะทำกับ CombatWarriors นั่นเองนะ โอเคครับผมก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหากคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับ เอาล่ะเอาไว้พบกันใหม่นะครับผมก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย